สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปให้กับทางช่องนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยของวันที่สี่เดือนกันยายนสองห้าหกห้าค่ะ ก่อนจะไปชมแนวทางของวันที่สี่นะคะ เรามาดูผลของวันที่สามกันก่อนค่ะที่แอดให้ไปนะคะ เมื่อวานนะคะวันที่สามแอดให้เข้านะคะ ห้าเก้านะคะ ห้าเก้าในรอบเฉพาะกิจนะคะ ให้เข้าตัวกลับค่ะ เก้าห้านะคะ แล้วก็พิเศษ ห้าเก้านะคะ เข้าตัวกลับสองรอบนะคะ ห้าเก้า เก้าห้านะคะ แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ หนึ่งสอง ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่สี่นะคะ ว่าแอดจะวางให้ตัวไหนนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวเด่นที่แอดจะวางให้นะคะ ก็จะมี เก้า หนึ่ง และศูนย์นะคะ สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ตัวเลขทุกตัวมาจากการคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ระวังนะคะ ระวังหกกับหัวเป็นเก้า เก้ากับหัวเป็นหกนะคะ แอดขอติดให้ด้วยนะคะ ตัวรองเนาะ รองนะคะ ให้เป็นเลขหกนะคะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมีนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก หกศูนย์ และหนึ่งศูนย์ค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก หกศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี เจ็ดศูนย์ หกหก เก้าเก้า นะคะ ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ และ เก้าหก ค่ะ สำหรับสามตัวนะคะ วันนี้แอดจะวางสามตัวให้ด้วยนะคะ เอาเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ อย่าลืมไปกับทุกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า